เวลาผ่านไปไวจริงๆค่ะทุกคนเผลอแป๊บเดียวน้องเดนิสอายุสามขวบแล้วนะคะนี้พิเศษหน่อยนอกจากคนในครอบครัวแล้วก็ยังมีปู่กับย่าน้องเดนิสรวมถึงคุณพ่อเขามาร่วมงานด้วยค่ะปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่มินกับอาร์โนลทำหน้าที่พ่อกับแม่เพื่อลูกเพื่อความสุขของน้องเดนิสเราอยากให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังมีพ่อกับแม่อยู่กับเขาค่ะเจ้าของงานตื่นเต้นมากลูกโป่งแอบเหี่ยวนิดนึงนะคะเพราะว่าเป่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอากาศร้อนมากค่ะทุกคนวันนี้หลักๆแล้วก็จะเป็นเพื่อนน้องเดนิสนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องคนสนิทของเรานั่นเองสาวเติบโตแข็งแรงแถมเป็นเด็กที่มีความสุขฉลาดร่าเริงสดใสมินเชื่อเลยค่ะว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ใดถ้าเขาเติบโตมาในสภาวะที่เป็นบวกเขาก็จะเป็นเด็กที่มีความสุขแบบตัวมินเองที่เป็นคนกลางก็ใจกว้างนะคะให้เขาสื่อสารกับฝั่งครอบครัวพ่อเขาตลอดตอนนี้เพื่อนๆน้องก็เริ่มทยอยมากันแล้วค่ะเพราะว่ามินนัดไว้หกที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเพื่อนสาวจากโรงเรียนเตรียมอนุบาลค่ะยากที่สุดคือ
ปี ปี ค่ะ ค่ะ ลูกค่ะ นี้ ตอน โมง
brief ให้เด็กๆหันหน้ามองกล้องแล้วก็ยิ้มค่ะช่วงเวลาแห่งความสนุกเริ่มขึ้นแล้วเด็กๆได้มาเจอกันในช่วงปิดเทอมคือดีมากค่ะเดนิสเจอเพื่อนก็คือดีดาสุดอาหารวันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ข้าวมันไก่เฟรนช์ฟรายนักเก็ตอะไรแบบนี้ให้เด็กๆได้ทานกันง่ายๆป้านะอาทุนหัวของเดนิสเริ่มทยอยมาลูกแล้วก็คว้าหมับแค่ของเล่นค่ะและนี่ก็คือสภาพงานวันเกิดเด็กที่แท้
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ลุง และ
true ค่ะทุกคนเห็นแล้วเหนื่อยมากเด็กๆก็ปั่นจักรยานวนกันรอบมีทั้งสไลดงสไลเดอร์สกูตความวุ่นวายยังไม่จบเท่านั้นถึงช่วงเวลาของการเป่าเค้กนะคะต้องมา
เตอร์
brief กับเด็กๆอีกทีเพราะว่าแย่งกันเป่าสุดพลัง จบภารกิจเป่าเค้กค่ะปิดท้ายด้วยการจุดพลุค่ะทุกคนเพื่อนคุณแม่ฝากพลุมาให้น้องเดนิสมามีก็ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญในขอให้เป็นเด็กที่สดใสแข็งแรงร่าเริงเป็นที่รักของทุกคนตลอดไปนะคะจ่ายเค้กวันเกิดค่ะวันนี้เราซื้อเป็นเค้กไอศครีมเด็กๆทุกคนชอบมาก step ถัดไปก็มอบของขวัญแกะของขวัญกันต่อค่ะปีนี้เริ่มโตขึ้นมาหน่อยของที่เล่นได้ก็มีเยอะก็เลยมีของเล่นเยอะค่ะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคุณแม่จะทำ
ชีวิต แจก ส
คิว อาร์ code ให้ญาติๆทั้งหลายโอนเงินมาเป็นทุนการศึกษาลูกแล้วนะคะ happy ไม่ไหวกับเพื่อนน้องก็ช่วยกันแกะค่ะของเล่นของใช้เสื้อผ้าเดนิสก็คือเยอะมากแต่ว่าชุดไหนหรือว่าของเล่นอะไรที่มันเด็กเกินกว่าวัยเขาแล้วเนี่ยที่บ้านมินก็จะรวบรวมแล้วก็เอาไปบริจาคหรือว่าแจกจ่ายนะคะคือไม่ใช่อะไรค่ะทุกคนมันจะล้นบ้านอยู่แล้วโอ้ แขกราเริ่มทยอยกลับถึงเวลาหน้าที่ของมามีแล้วค่ะทุกคนตามเก็บกวาดค่ะขยงขยะลูกแกะมาอามามีเก็บค่ะท้ายขาดไปไม่ได้ก็คือช็อตถ่ายรูปครอบครัวบอกเลยว่ามั่วมากเหมือนเดนิสจะรู้ใจไม่อยากให้มีภาพครอบครัวค่ะคือหาภาพนิ่งไม่ได้เลยก็ต้องมาลงเป็นวิดีโอมากค่ะลูกสาวแม่ถือว่าเป็นอีกปีที่ผ่านไปด้วยดีนะคะเราทุกคนทำหน้าที่ของครอบครัวให้กับเดนิสได้อย่างเต็มที่สุดท้ายนี้มินและครอบครัวก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาอวยพรวันเกิดน้องเดนิสนะคะปีนี้สามขวบแล้วจ้าพี่ๆ
ปิด ม่วน ถือ